สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ออกตัวบังทุนชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับแอดไปที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี แอทมวยดังสมัครฟรีรับยูสก่อนเริ่มนะครับระบบอัตโนมัติที่ดีที่สุดมั่นคงบริการดีต้องแอดมวยดังครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทยเจ็ดสีเลยนะครับมาเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้า นาทีโดยประมาณนะครับณเวทีจิตเมืองนนท์ยกขาบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะครับมาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งก่อนนะก่อนนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือน้องแว็กซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับหรือว่าสอสุนทรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าขนองสจเปียกอุทัยนะครับหรือว่าสอสมควรพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทั้งคู่นี่มาหนึ่งร้อยสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเลยนะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับคู่นี้เรทยังไม่เปิดนะครับศึกมวยดีวิถีไทยตอนนี้เรทยังไม่เปิดนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าวันนี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าขนองสจเปียกอุทัยนะครับดูฟอร์มสดกว่านะครับ สี่ห้า ฟอร์มหลังนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับยังไม่สะดุดแพ้ใครเลยนะครับวันนี้น่าจะอาศัยความสดนะครับบทเบียดเอาชนะคะแนนน้องแว็กซูจีบะหมี่เกี๊ยวไปได้แบบสนุกเลยนะครับน้องแว็กนี่ไฟสุดท้ายนี่แพ้น็อกมานะครับก็ดูฟอร์มเป็นรองด้วยนะครับวันนี้เรทยังไม่เปิดนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าขนองสจเปียกอุทัยนะครับดูฟอร์มสดกว่าครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือก้องพยัคฆ์นุ้ยสี่มุมเมืองนะครับหรือว่าพอนงนุชส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดเปาเปียวสจเปียกอุทัยนะครับหรือว่าโยธยาไฟยิมพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงก้องพยัคฆ์มา หนึ่งร้อยสิบสามจุดสาม ลดจุดสามส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดเปาเปียวมาหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันอีกหนึ่งคู่นะครับปัดหัวตัวเท่าเลยเรทยังไม่เปิดนะครับแต่เทียบกันที่ฟอร์มนี่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนี่ชนะรวดทั้งสามไฟนะครับฟอร์มดูดีกว่านะครับส่วนฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดเปาเปียวก็สามไฟหลังนี่ชนะเพียงแค่หนึ่งไฟเท่านั้นเองนะครับสะดุดแพ้ไปถึงสองไฟเลยนะครับดูว่าฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงสดกว่าครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องพยัคฆ์นุ้ยสี่มุมเมืองน่าจะอาศัยความสดของฟอร์มแล้วก็ร่างกายนะครับเอาชนะยอดเปาเปียวสจเปียกอุทัยไปได้แบบสนุกเลยนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องพยัคฆ์นุ้ยสี่มุมเมืองครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือบารมีซูจิบะหมี่เกี๊ยวนะครับหรือว่าเพชรสำเร็จอบตหนองยางทอยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสีคิ้วกอกัมปนาทนะครับหรือว่าสิทธิ์คุณมะพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงบารมีมา หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสาม ลดจุดสาม ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรสีคิ้วมา หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสอง ลดจุดสองนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสีคิ้วจะได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับคู่นี้เป็นประเภทอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับต้นๆนี้อันตรายทั้งคู่นะครับใครโดนอาวุธของคู่ต่อสู้โอกาสหลับหล่นลงไปนี่เป็นไปได้สูงทั้งคู่เลยนะครับเลทยังไม่เปิดนะครับแต่ว่ามองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันนี้บารมีซูจิบะหมี่เกี๊ยวนะครับดูว่าอาวุธคมแล้วก็แม่นกว่าน่าจะเข้าเป้ามากกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะเพชรซีคิวกอกัมปนาทไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่นี้เรทยังไม่เปิดนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงบารมีซูจิบะหมี่เกี๊ยวนะครับดูว่าอาวุธคมแล้วก็แม่นกว่าครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือขนองศึกกอกัมปนาทนะครับหรือว่าแมกมามวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไผ่แดงแปะสายสี่หรือว่ามังกรเพชรสกสุไหงยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงขนองศึกมา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสาม ลดจุดสาม ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไผ่แดงมา หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับคู่นี้ความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับขนองศึกจะเหลื่อมนิดๆนะครับคู่นี้สถิติเก่าๆนะครับเคยพบกันมาแล้วถึงสามครั้งเลยนะครับตั้งแต่ล้วนร้อยปอนด์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับที่ดูไผ่แดงที่เคยเอาชนะคะแนนมาได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายแดงนะครับขนองศึกคู่นี้พบกันมานานแล้วนะครับในอดีตเลยนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่เคยพบกันมานานแล้วนะครับความสูงความยาวนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับขนองศึกอาจจะดูได้เหลื่อมกว่าได้ลอยกว่านะครับฟอร์มนี่ดูเป็นรองนะครับเพราะฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสามฟอร์มหลังนี่ยังไม่แพ้ใครเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะสองนะครับส่วนฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงนี่แพ้ไปถึงสองไฟต์นะครับชนะเพียงแค่หนึ่งไฟต์แต่ผมดูว่าการผ่านมวยของทางด้านฝ่ายแดงขนองศึกช่วงหลังดูดีกว่านะครับเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับยอดมวยสามพศก็ปะทะมาแล้วดูว่า ปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่านะครับเลทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับขนองศึกกกัมปนาทนะครับดูว่าปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่าวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านฝ่ายแดงแปะสายสี่ไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สี่นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับขนองศึกกกัมปนาทนะครับเลทยังไม่เปิด ส่วนมวยชอบนะครับหนึ่งตัวนะครับที่มวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่สองครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องพยัคฆ์นุ้ยสี่มุมเมืองครับ มาต่อกันที่มวยไทยเจ็ดสีกันเลยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับสำหรับสัปดาห์นี้มีมวย มีมวยแก้มือให้ลุ้นกันถึงสามคู่เลยนะครับทีเดียวเลยนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนี้ก็เป็นการแก้มือล้างตากันเลยนะครับโดยที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสวนหลวงรถยกนะครับหรือว่าสอสุชาดาส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสนกล้าหนุ่มบางกระดีนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรนี่มา หนึ่งร้อยสิบจุดหก ขาดไปจุดสี่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสนกล้านี่มา หนึ่งร้อยสิบจุดสอง ลดจุดสอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสองนะครับลดไปจุดสองนะครับผู้ที่ความสูงความยาวนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสวนหลวงรถยกนี่ดูว่าจะได้ลอยกว่านิดๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรนี่เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือนะครับมีผู้ใหญ่ไพโรจน์ผันโพนะครับเป็นหัวหน้าคณะมีพันตำรวจตรีมานิตสุมมาศนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนทางด้านเพชรนะครับเพชรนี่เป็นมวยขวาประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับ ของรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันนะครับก็สภาพร่างกายก็ค่อนข้างดีนะครับสี่ไฟหลังนี่สะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้นเองนะครับก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสนกล้านี่เป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์คมเพชรนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นมีคุณพ่อนะครับคอยดูแลเรื่องการฟิตซ้อมคุณพ่อก็คือนักมวยเก่านั่นก็คือคมเพชรสจมนตรีครับก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมของทางด้านแสนกล้าแล้วก็มีมวยหูหนุ่มบางกระดีนะครับให้การสนับสนุนทางด้านแสนกล้าแสนกล้านี่เป็นมวยขวานะครับดีกีนี่แชมป์ชมรมภาคอีสานนะครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ล่าสุดเลยนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับ เตะดักเตะดักแทงนะครับวงในไล่แขนขวางค้ำแทงรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับเป็นมวยเชิงชกฉลาดหลักเหลี่ยมดีเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเคยเอาชนะคะแนนคู่ต่อสู้มาในวันนี้หนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายแดงเพชรนะครับแล้วดูว่าสภาพร่างกายดู ดูรูปร่างนะครับสรีระส่วนสูงรูปร่างนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับแล้วก็เป็นมวยเข่าประเภทเกิดเปิดเกมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีอาวุธครบเครื่องนะครับก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแสนกล้าหนุ่มบางกระดีแล้วก็เคยเอาชนะคะแนนมาด้วยหนึ่งครั้งนะครับวันนี้เลทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเลยนะครับแสนกล้าหนุ่มบางกระดีเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสามนะครับหลักเหลี่ยมดูดีกว่าแต่ว่าสั้นกว่าเสียเปรียบช่วงนิดๆนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ยังมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแสนกล้าหนุ่มบางกระดีน่าจะยับอาศัยจังหวะฝีมือดูหลากหลายกว่านะครับโดยเฉพาะวงนอกดูหลากหลากหลายกว่าแน่นอนวงในก็มีลูกขวางหน้าไปแก้มวยเข่าด้วยนะครับวันนี้ดูว่าน่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรสวนหลวงรถยกไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่เปิดหัวนะครับมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแสนกล้าหนุ่มบางกระดีนะครับเลทหลังชั่งเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสามครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับดูว่ามาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องการเตรียมตัวนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรพนมสอสละชีพนะครับหรือว่าเจ้าลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับหรือว่าลูกพระบาทนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเดินดงววันทวีนะครับหรือว่าผู้กองบี้มวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรพนมนี่มา หนึ่งร้อยสิบจุดแปด ลดจุดแปด ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเดินดงมา หนึ่งร้อยสิบจุดหก ลดจุดหกนะครับคู่นี้ความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะเหลื่อมนิดๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรพนมนี่เป็นนักชกจากจังหวัดนครนครพนมนะครับ มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกพระบาทอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับโดยมีทางด้านคมเพชรลูกพระบาทนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีทางด้าน นายนายก จำเริญสละชีพนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านเพชรพนมเพชรพนมที่เป็นประเภทมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วเชิงชกฉลาดดักเตะดักแทงนะครับแล้วก็เคยเอาชนะคะแนนคู่ต่อสู้มาในวันนี้หนึ่งครั้งนะครับสามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนเพชรเดินดงววันทวีนะครับที่ช่องเจ็ดชนะคะแนนพุทธน้ำดื่มมีเจ็ดเจ็ดที่จังหวัดลพบุรีล่าสุดนี้แพ้คะแนนสิงห์ดำยุทธสุราชที่ราชดำเนินสามฟอร์มหลังนี้ค่อนข้างดีนะครับชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเดินดนนี่เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยนะครับมีเดียเกียรติเพชรนะครับเป็นผู้จัดการเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีคุณยุทธพันธ์วันทวีนะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับสาดแข้งแรงวงในขวางแทงแรงหมัดศอกอันตรายหน้าเสือดีนะครับเพราะว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับทางทีมงานคนจัดนะครับแต่ว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาหนึ่งครั้งนะครับในวันนี้สามฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเพชรพนมลูกเจ้าพ่อคุมประกันนะครับที่ช่องเจ็ดหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกสี่เป็กปตททองทวีที่ช่องเจ็ดนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนสิงห์ดำยุทธสุราชที่ช่องเจ็ดนะครับสามฟอร์มหลังนี่แพ้ไปสองไฟต์นะครับแล้วก็ชนะเพียงแค่หนึ่งไฟต์เท่านั้นเองนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูว่าฟอร์มดูดีกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญเคยเบียดเอาชนะคะแนนมาด้วยหนึ่งครั้งนะครับ คู่นี้ก็เรทยังไม่เปิดนะครับเรทยังไม่เปิดเพราะว่ามาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับ ถูกดึงมาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเกมเตรียมตัวฟิตซ้อมนี่ถือว่าใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีนะครับแต่ว่าผมมองไปที่นักมวยที่เคยชนะมานะครับอย่างเพชรพนมสอสละชีพนะครับดูดูว่าจังหวะฝีมือวงนอกดูรวดเร็วกว่านะครับต้นๆนำไปก่อนแน่นอนนะครับไปปลายมีราคาก็ขยับขยายบางทุนด้วยนะครับเพราะทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยอยู่ในสายของคนจัดนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วนะครับโอกาสที่จะพลิกแซงก็เป็นไปได้สูงนะครับแต่ต้นๆนี่มองว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่จังหวะฝีมือจัดกว่าน่าจะออกนำไปก่อนแน่นอนนะครับไปปลายประคองตัวดีๆนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรเดินดงวาวันทวีวาวันทวีนะครับย้ำแค้นไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับแต่มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรพนมสอสละชีพครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามฝ่ายแดงก็คือเพชรนำโชคนะครับสจโต้งปาจีนหรือว่าออสตึกแดงหรือว่าสจารุวรรณนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอาลีฟสเดชพันธ์นะครับหรือว่าลิขิตสเดชพันธ์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรนำโชคเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินอาลีฟมา หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเลยนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ต้องบอกว่าเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับอาลีฟสูงกว่าร้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับรูปร่างสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรนำโชคนี่เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจารุวรรณนะครับมีคุณแชมป์สจารุวรรณเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีสจต้องปาจีนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนเป็นมวยซ้ายเปิดเกมชวนทะเลาะนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแข้งซ้ายแรงนะครับปั้มรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันหัวจิตหัวใจเกินร้อยกระแลกาสวนเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอาลีฟ เป็นนักชกลูกครึ่งไทยมาเลเซียนะครับคุณแม่เป็นมาเลเซียคุณพ่อเป็นคนไทยนะครับนาราธิวาสปัจจุบันก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับอยู่ที่ค่ายมวยสเดชพันธ์มีทางด้านสารวัตรเชษฐ์นะครับพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าแทงยัดไส้แรงนะครับหมัดหนักศอกแรง หลักเหลี่ยมเข่าดีนะครับกระดูกมวยดีอาวุธหลากหลายนะครับแต่ว่าฟอร์มดูก็ยังเป็นรองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับฟกชกไว้ไฟสุดท้ายก็ เดือนมีนาคมปีหกห้าเลยนะครับประมาณต้นปีที่ผ่านมานะครับเท่ากับว่านัดนี้ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาลีฟนี่ก็เหลือเวทีไปถึงห้าเดือนเลยนะครับเหลือเวทีไปนานๆน่าจะมีปัญหากับการยืนระยะท้ายๆหรือเปล่าก็ดูการชกประกอบนะครับส่วนฝ่ายแดงเพชรนำโชคนี่ชกเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับดูว่าสภาพร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรนำโชคจะดูดีกว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำมากกว่านะครับแต่ว่าวันนี้เสียเปรียบช่วงค่อนข้างจะเห็นเลยนะครับแต่ว่าเรทนะครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรนำโชคนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาสองต่อหนึ่งเลยนะครับสั้นกว่าเตี้ยกว่าแต่สภาพร่างกายดูดีกว่านะครับเคลื่อนไหวเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับวันนี้เพชรนำโชคก็มาเข้าเวรแทนด้วยนะครับมาเข้าเวรแทนเดิมทีจะเป็นเก้าล้านสจไดระยองนะครับแต่ว่าเก้าล้านนี้ไม่พร้อมถอนไปนะครับโปรโมเตอร์จึงไปดึงเอาเพชรนำโชคมาแทนนะครับซึ่งเพชรนำโชคนะครับมีโปรแกรมต่อยสัปดาห์หน้านะครับกับทางทางด้าน แชมป์ปูนเสือ คนล่าสุดเลยนะครับแชมป์ปูนเสือคนล่าสุดนั่นก็คือฉลามดำนายกเอท่าสาลานะครับจะ ต่อยกันในสัปดาห์หน้านะครับถูกดึงมาสัปดาห์นี้เร็วอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับก็รู้ตัวประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็มีเวลาเร่งอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับก็ดูว่าสภาพร่างกายดูดีกว่านะครับวันนี้บทเบียดไปแล้วก็น่าจะอาศัยนะครับสภาพร่างกายที่สดกว่านะครับชกต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับแต่อาจจะดูเตี้ยกว่าสั้นกว่านะครับวันนี้น่าจะอาศัยสภาพร่างกายที่ดูดีกว่าบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านอาลิฟสอเดชพันธ์ไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สามนะครับคู่รองคู่เอกในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนะครับเรทหลังชั่งเป็นต่อในราคาสองต่อหนึ่งครับ ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ออกตัวบังทุนชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับแอดไปที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี แอทมวยดังครับสมัครฟรีรับยุสก่อนเริ่มนะครับระบบอัตโนมัติที่ดีที่สุดมั่นคงบริการดีต้องแอดมวยดังครับ มาต่อกันที่คู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการแก้มือล้างตาอีกหนึ่งคู่นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือแป๋งนกเขากมสิบเอ็ดนะครับหรือว่าแจ็คลูกมะขามหวานหรือว่าซุปเปอร์แจ็คเคพระรามสองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับหรือว่าไดมอนด์เก้าแปดหรือว่าสอสง่าการช่างพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงแป๋งนี่มา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปด ขาดไปจุดสองส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรดำมา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดหก ลดไปจุดหกนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่เป็นทางด้านฝ่ายฝ่ายแดงนะครับแป๋งได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับแป๋งนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดตรังนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานนะครับมีทางด้านคุณเบี้ยวทองอินแม่นสอนนารานะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีเสี่ยนกเขานะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีนะครับในไล่แขนนะครับของคอกดตีเด้งตีรุนแรงหมัดศอกส่วนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับแล้วก็ที่สำคัญเคยเบียดเอาชนะคู่ต่อสู้มาหนึ่งครั้งครับในวันนี้ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยเกียรติเพชรนะครับมีทางด้านเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการเจียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องเปิดเกมชวนทะเลาะเตะต่อยต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยกระแลกกาส่วนนะครับแล้วก็หน้าเสื้อบรรยากาศไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในสายในเครือข่ายทีมงานคนจัดนะครับคู่นี้พลิกสถิตินี่เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เป็นทางด้านแป๋งนะครับที่เบียดเอาชนะคะแนนไปได้ไปปลายแบบบุดหวิดคู่ขี้เลยนะครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับ เรทนะครับหลังจากชั่งนี้เปิดอยู่ที่คนเคยแพ้มานะครับอย่างเพชรดำเพชรเกียรติเพชรเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสามนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าประเภท โดนของหนักๆไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับใครโดนอาวุธคู่ต่อสู้ของ โดนอาวุธของคู่ต่อสู้ก่อนโอกาสลงเปนี่เป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับโดนแล้วมีอาการทั้งคู่นะครับดูว่าโดนหนักๆไม่ค่อยได้นะครับแต่ถ้าโดนต่อโดนด้วยกันนี่ผมมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรดูว่าน่าจะเก็บอาการได้ดีกว่านะครับเก็บอาการได้ดีกว่าโดนต่อโดนด้วยกันมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะทนได้ดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านแป๋งนกเขากมสิบเอ็ดแก้แค้นได้สำเร็จนะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสามนะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับ สำหรับมวยชอบหนึ่งตัวนะครับที่มวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่สี่คู่เอกนำรายการนี้เลยนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรเรทหลังชั่งเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนลงทุนตัวไหนจิ้มตัวไหนก็ขอให้เข้าแล้วก็ถูกกันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการจะตกนะครับต้องตั้งการขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ